ขายมานานแล้วแต่ยังไม่ปัง ขายมานานแล้วแต่ยังขายไม่ดี ขายมานานแล้วสต็อกของยังจองเต็มบ้าน แต่อีกคนหนึ่งกลับกลายเป็นว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คุณรู้ไหมคะว่าถ้าวันนี้คุณยังขายไม่ดี แปลว่า คุณยังไม่รู้ว่าการขายในยุคนี้ ไม่ใช่แค่การโพสต์ วันนี้นะ ถ้าคุณอยากขายดีหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะต้องมีนั่นก็คือ ต้องดังและมีตัวตนบนโลกออนไลน์ครูแจ๋มอดีตเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของไม่ได้เลยค่ะ แต่เมื่อครูแจ๋มออกมาสร้างความดังสร้างตัวตนให้กับตัวเอง สู่ยอดขายนะคะ หลักล้านและมีผู้ติดตามนับแสนแสนคน ถ้าคุณนะคะอยากสร้างความดังแล้วก็อยากขายของดีนะคะครูแจ๋มมีโปรเจกต์ 168 ค่ะ ซึ่งโปรเจกต์นี้จะสอนแล้วก็จะช่วยเหลือนะคะแม่ค้าออนไลน์ให้ขายดิบขายดีเลยถ้าคุณอยากเข้าโปรเจกต์นี้นะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่า 168 หรือทัก inbox มาหาครูแจ๋มได้เลยค่ะ